จินตนาการถึงพายุที่รุนแรงจนสามารถพลิกเปลี่ยนชีวิตของคนนับล้านในเสี้ยววินาทีคล้ายกับไต้ฝุ่นคัลแมกีที่พัดถล่มฟิลิปปินส์และเวียดนามอย่างหนักหน่วงทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่และสูญเสียชีวิตมนุษย์จำนวนมาก นี่คือเรื่องราวที่น่าตกใจที่เราจะพูดถึงวันนี้ แต่คุณรู้ไหมว่าปัญหาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอาจเป็นมากกว่าที่เห็น มาดูกันว่าทำไมพายุลูกนี้จึงสร้างความเสียหายขนาดนี้ และสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือการเตรียมพร้อมของรัฐบาลที่อาจไม่เพียงพอต่อภัยธรรมชาติที่เพิ่มความรุนแรงขึ้นทุกปี ไต้ฝุ่น คัลแมกี ซึ่งเป็นหนึ่งในพายุที่รุนแรงที่สุดในฤดูกาลนี้ได้พัดขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามแล้วเมื่อเย็นวันที่ผ่านมาหลังจากที่มันทำให้เกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องและน้ำท่วมใหญ่ในฟิลิปปินส์ต้นกำเนิดของพายุนี้มาจากความร้อนของมหาสมุทรแปซิฟิกที่สะสมพลังจนกลายเป็นลมหมุนขนาดใหญ่ซึ่งสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยกับคำว่าไต้ฝุ่นให้นึกถึงพายุหมุนเขตร้อนที่มีลมแรงและฝนตกหนักมากกว่าพายุธรรมดาทั่วไปสำหรับตัวอย่างให้คิดถึงพายุไต้ฝุ่นไหเยี่ยนในปี 2018 ที่ทำลายบ้านเรือนในฟิลิปปินส์มากมายทำให้ประชาชนต้อง เรียนรู้การเตรียมตัวเช่นการจัดเก็บน้ำและอาหารสำรองเพื่อรับมือกับภาวะฉุกเฉิน ในฟิลิปปินส์ที่พายุพัดถล่มไปก่อนหน้านี้มันได้สร้างความเสียหายอย่างหนักจนคร่าชีวิตประชาชนอย่างน้อย 114 คนและทำให้เกิดน้ำท่วมที่กลืนเมืองทั้งเมืองโดยเฉพาะบนเกาะเซบูที่ในช่วง 24 ชั่วโมงเดียวก็ได้รับฝนตกเทียบเท่าปริมาณทั้งเดือนทำให้กระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดพารถยนต์เรือบรรทุกสินค้าและแม้แต่บ้านเรือนไปกับสายน้ำประชาชนกว่าแสนคนต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยและหลายชุมชนก็เหลือเพียงซากปรักหักพังและโคลนหนาเต็มพื้นดินนี่คือภาพที่ชวนสะพรึงและเตือนให้เราคิดถึงความเปราะบางของชีวิตเมื่อเผชิญกับธรรมชาติ นี่ไร้เมตตา ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์ของฟิลิปปินส์ได้ประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ผ่านมาเพื่อเร่งระดมทีมช่วยเหลือให้รวดเร็วขึ้น แต่ที่น่าสนใจและอาจเป็นจุดที่หลายคนไม่สังเกตคือการเตรียมพร้อมนี้ทำได้ทันท่วงทีหรือไม่เพราะถ้าดูจากความเสียหายที่เกิดขึ้นมันอาจบอกได้ว่ามนุษย์ยังคงล้าหลังในการต่อสู้กับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่อาจทำให้พายุเช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยและรุนแรงขึ้นทุกปี ตอนนี้พายุได้เคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามแล้วโดยขึ้นฝั่งเมื่อเวลา 19:29 น.ตามเวลาท้องถิ่นวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ในจังหวัดดักลักและไซลายซึ่งสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับภูมิศาสตร์เวียดนามจังหวัดดักลักตั้งอยู่ห่างจากนครโฮจิมินห์ซิตี้ประมาณ 350 กิโลเมตรเป็นพื้นที่ที่มีภูมิประเทศสูงชันและเสี่ยงต่อดินถล่ม ดังนั้นจึงไม่แปลกที่พายุจะสร้างความตกตะลึงที่นั่นรัฐบาลเวียดนามได้เผยถึงการเตรียมพร้อมอย่างเข้มข้นโดยระดมทหารและเจ้าหน้าที่กว่า 260,000 นายพร้อมด้วยยุทโธปกรณ์มากกว่า 6,700 ชิ้นรวมถึงเครื่องบิน 6 ลำเพื่อช่วยเหลือฉุกเฉินซึ่งรวมถึงการแจกจ่ายอาหารน้ำดื่มและที่พักพิงชั่วคราวนอกจากนี้สนามบิน 6 แห่งทั่วประเทศต้องปิดชั่วคราวทำให้เที่ยวบินหลายร้อยเที่ยวได้รับผลกระทบและต้องเลื่อนออกไปแสดงให้เห็นว่าการขนส่งทางอากาศที่สำคัญก็ไม่รอดพ้นจากภัยพิบัติเช่นนี้ นายกรัฐมนตรีฟามินจิงของเวียดนามได้จัดประชุมออนไลน์เพื่อกำชับหน่วยงานท้องถิ่นให้เข้าถึงพื้นที่ที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกให้เร็วที่สุดและต้องไม่ให้มีใครเสียชีวิตจากการอดอาหารหรือความหนาวเย็นแสดงถึงความห่วงใยต่อประชาชนอย่างแท้จริงแต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความคิดเห็นแตกต่างบางคนอาจโต้แย้งว่าการตอบสนองของรัฐบาลเร็วพอหรือไม่เพราะในยุคที่ข้อมูลข่าวสารรวดเร็วขนาดนี้การเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอาจยังคงเป็นความท้าทายและหากรัฐบาลไม่เตรียมพร้อมเพียงพอก็อาจนำไปสู่การสูญเสียชีวิตเพิ่มเติมซึ่งเป็นประเด็นที่นักสิ่งแวดล้อมและนักวิชาการถกเถียงกันว่าการพัฒนาเมืองที่ไม่ยั่งยืนมีส่วนทำให้ภัยพิบัติรุนแรงขึ้นหรือไม่ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเวียดนามได้เตือนว่าพายุอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในอีกกว่า 7 จังหวัดรวมถึงในช่วง 6 ชั่วโมงข้างหน้าโดยจังหวัดดักลักมีประชาชนร้องขอความช่วยเหลือจำนวนมาก เพราะบ้านพังถล่มและน้ำทะลักเข้าเต็มพื้นที่แรงลมจากไต้ฝุ่นทำให้ต้นไม้โค่นล้มหลังคาบ้านปลิวว่อนและหน้าต่างของโรงแรมแตกกระจายในเมืองกวีเยินและจังหวัดริมชายฝั่งอื่นๆขณะที่คลื่นในทะเลจีนใต้สูงถึง 8 เมตรซึ่งสำหรับมือใหม่ให้ลองนึกภาพคลื่นสูงขนาดนั้นว่าเทียบเท่ากับตึก 2-3 ชั้นและอาจทำลายเรือ ประมงหรือบ้านริมทะเลได้อย่างง่ายดายนอกจากนี้พื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญในเวียดนามเช่นเมืองเวหรือฮูเอและฮอยอันก็ถูกน้ำท่วมจากฝนที่ตกหนักก่อนหน้านี้ทำให้ประชาชนต้องใช้เรือแจวเดินทางกลางเมืองแสดงให้เห็นว่าพายุไม่เพียงสร้างความเสียหายทางกายภาพแต่ยังกระทบต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศด้วยและนี่อาจเป็นส่วนที่หลายคนมองข้ามเพราะการฟื้นฟูเมืองท่องเที่ยวหลังพายุอาจใช้เวลานานและค่าใช้จ่ายสูง ทางด้านประเทศไทยเองก็เริ่มเตรียมรับผลกระทบจากเศษพายุนี้หน่วยงานท้องถิ่นได้เตือนถึงฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากดินถล่มและน้ำล้นตลิ่งในหลายจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสานในช่วงต่อไปซึ่งเป็นการเตือนที่สำคัญเพื่อให้ประชาชนเตรียมตัวก่อนเช่นการตรวจสอบบ้านเรือนและวางแผนอพยพหากจำเป็น โดยสรุปแล้วไต้ฝุ่นคัลแมกีได้แสดงให้เห็นถึงพลังอันน่ากลัวของธรรมชาติที่มนุษย์ยังคงพยายามต่อสู้อยู่แต่ที่น่าสนใจและอาจเป็นประเด็นโต้เถียงคือเราพร้อมรับมือกับภัยพิบัติเช่นนี้มากเพียงใดในยุคที่โลกร้อนขึ้น บางคนอาจกล่าวว่าการพัฒนาเมืองและการตัดไม้ทำลายป่ามีส่วนทำให้พายุรุนแรงขึ้นและรัฐบาลควรลงทุนในเทคโนโลยีเตือนภัยขั้นสูงมากขึ้นคุณคิดอย่างไรประเทศต่างๆรวมถึงไทยและเวียดนามควรปรับปรุงระบบเตรียมพร้อมอย่างไรเพื่อลดความสูญเสียในอนาคตหรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถ บคุมได้จริงๆแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างแล้วมาถกเถียงกันดู